พญาครุฑปะทะพระอินทร์ใครแพ้ใครชนะ เรื่องราวของพญาครุฑสู้กับพระอินทร์นั้น เกิดขึ้นจากการที่พญาครุฑไปชิงน้ำอมฤต เพื่อที่จะนำมาแก้คำสาปให้กับมารดาของตน โดยเรื่องมีอยู่ว่า พญาครุฑบุตรของพระกัสยปะเทพบิดรและนางวินนตา ต้องการแก้คำสาปให้กับมารดา ซึ่งตกเป็นทาสของนางกัทรุมารดาของเหล่านาค ตามคำสาปของอรุณเทพบุตรพี่ชายแท้ๆของพญาครุฑ ที่สาปมารดาของตนเองเพราะโกรธที่มารดาทำให้ตนคลอดก่อนกำหนด จนร่างกายมีเพียงครึ่งเดียว โดยผู้ที่จะแก้คำสาปนี้ได้ มีเพียงพญาครุฑบุตรคนที่สองของนางวินนตาเท่านั้น นางวินนตาต้องตกเป็นทาสของนางกัทรุเป็นเวลา500 ปีตามคำสาป เมื่อพญาครุฑถือกำเนิดออกมาจากไข่ใบที่สอง ก็ต้องตกเป็นทาสของนางกัทรุและเหล่านาคลูกๆของนางด้วย พญาครุฑได้แต่สงสัยว่าทำไมตนและมารดา ต้องยอมตกเป็นทาสของนางกัทรุและเหล่านาค จึงได้ถามมารดาจนทราบเรื่องราวทั้งหมด พญาครุฑต้องการให้ตนเองและมารดาหลุดพ้นจากการเป็นทาส จึงได้ถามเหล่านาคถึงวิธีการที่จะเป็นอิสระ นาคนั้นต้องการจะดื่มน้ำอมฤต น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนพระจันทร์ เพื่อที่จะให้ตนเองเป็นอมตะ พญาครุฑจึงได้ทำสัญญากับเหล่านาค และออกไปตามหาน้ำอมฤต ระหว่างทาง พญาครุฑได้พบกับอุปสรรคมากมาย แต่ก็ผ่านอุปสรรคเหล่านั้น จนสามารถบินขึ้นไปถึงพระจันทร์ แล้วแอบนำพระจันทร์ซ่อนไว้ใต้ปีกแล้วบินกลับมา ทางฝั่งพระอินทร์ เมื่อทราบว่าน้ำอมฤตถูกขโมย ก็รีบตามหาพญาครุฑเพื่อชิงน้ำอมฤตคืน และได้พบกับพญาครุฑกลางทาง พระอินทร์จึงได้ขวางพญาครุฑไว้ แล้วเกิดการสู้รบกันขึ้น ครุฑนั้นมีร่างกายใหญ่โตแข็งแรง มีอิทธิฤทธิ์และพละกำลังมาก มีความเร็วดุจพระพาย ส่วนพระอินทร์นั้นเป็นถึงผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีอาวุธคู่กายคือวัชระ โดยวัชระนี้ถือเป็นอาวุธวิเศษยิ่ง ถ้าขว้างถูกเชิงเขาพระสุเมรุ อานุภาพของวัชระ ก็สามารถทำลายเขาให้แตกกระจายไปได้ไกลถึงแสนโยชน์ และยังมีอำนาจแทงทะลุลงไปถึงท้องมหาสมุทรอีกด้วย จึงเป็นอาวุธที่มีพลังในการทำลายมหาศาล เมื่อพระอินทร์ขว้างไปทำลายสิ่งใดจนแหลกละเอียดแล้ว วัชระก็จะวกกลับมาสู่มือของพระอินทร์ดังเดิม การต่อสู้กันระหว่างพญาครุฑกับพระอินทร์ในครั้งนี้ อิทธิฤทธิ์ของพระอินทร์ไม่สามารถที่จะสู้กับพญาครุฑได้เลย วัชระอาวุธวิเศษคู่กาย ก็เกิดอาเพศแตกหักเมื่อรบกับพญาครุฑ เมื่อพระนารายณ์ทราบเรื่องก็เสด็จมารบกับพญาครุฑ แต่การรบครั้งนี้ไม่ปรากฏผู้แพ้ชนะ ทั้งสองจึงได้ตกลงแสดงไมตรีต่อกัน และให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่า เวลาพระนารายณ์จะเสด็จไปที่ใด พญาครุฑต้องเป็นพาหนะให้พระนารายณ์ขี่ แต่เมื่อเวลานั่ง พญาครุฑต้องนั่งอยู่สูงกว่าพระนารายณ์ บางตำนานเล่าว่า พญาครุฑได้ไปชิงน้ำอมฤต และได้ต่อสู้กับเหล่าเทวดา จนเทวดาบาดเจ็บล่าถอย และได้ฝ่าด่านต่างๆที่ป้องกันน้ำอมฤตไว้ จนสามารถนำน้ำอมฤตออกมาได้ ระหว่างทางกลับได้พบกับพระนารายณ์ พระนารายณ์ได้ตรัสสรรเสริญพญาครุฑ ที่ห้ามใจตนเองไม่ดื่มน้ำอมฤตที่ชิงมาได้ และให้พญาครุฑขอพรได้ตามใจปรารถนา พญาครุฑจึงทูลขอพร ว่าขออยู่สูงกว่าพระนารายณ์ และขอให้ตนเองเป็นอมตะไม่เจ็บไม่ตาย แม้ไม่ได้ดื่มน้ำอมฤต เมื่อพระนารายณ์ได้ฟังคำขอ ก็ประทานพรให้ตามที่พญาครุฑปรารถนา เมื่อได้รับพรแล้ว พญาครุฑก็ได้ทูลตอบพระนารายณ์ว่า จะถวายพรกลับคืนแด่พระนารายณ์หนึ่งข้อ พระนารายณ์จึงตรัสว่า ขอให้พญาครุฑเป็นพาหนะของพระองค์ จากนั้นพญาครุฑได้ทูลลาพระนารายณ์ และบินกลับไปพร้อมกับน้ำอมฤต แต่กลับถูกพระอินทร์ที่ไล่ล่าตามมา ขว้างวัชระอาวุธวิเศษคู่กายเข้าใส่ตัว พญาครุฑจึงได้หยุดบิน และกล่าวกับพระอินทร์ว่า วัชระอาวุธวิเศษของพระอินทร์นั้นเป็นของวิเศษยิ่ง มีพลังอำนาจทำลายล้างอย่างรุนแรง แต่เมื่อขว้างมาถูกตัวของข้าพเจ้าแล้ว กลับไม่สามารถทำอันตรายข้าพเจ้าได้เลย แม้แต่ความเจ็บปวดก็ไม่ปรากฏสักนิดเดียว ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ยอมรับนับถือในตัวพระอินทร์ จะยอมให้เส้นขนของตนเองร่วงไปเส้นหนึ่ง เพื่อเป็นการให้เกียรติทั้งตัวพระอินทร์และของวิเศษคู่กาย แล้วพญาครุฑก็สลัดขนของตนเองหนึ่งเส้น ให้ตกลงพื้นดินไป พระอินทร์เห็นถึงอิทธิฤทธิ์ของพญาครุฑ และได้รู้ว่าพญาครุฑนั้นมีพละกำลังมหาศาล ขนเพียงเส้นเดียวก็สามารถยกโลกขึ้นมาได้ จึงได้ผูกไมตรีกับพญาครุฑ และได้ให้พรแก่พญาครุฑหนึ่งข้อ นี่ก็คือเรื่องราวของการปะทะกันระหว่างพญาครุฑกับพระอินทร์นะครับ จะเห็นได้ว่า ทั้งสองตำนานแม้จะมีรายละเอียดต่างกัน แต่ใจความสำคัญคือ พระอินทร์นั้นมีฤทธิ์น้อยกว่าพญาครุฑมาก แม้แต่วัชระอาวุธวิเศษคู่กาย ที่มีพลังทำลายล้างมหาศาล ก็ไม่สามารถทำอันตรายพญาครุฑได้